สมาชิกมาฟังได้นะ หัวใจเนี่ยนะครับ เราก็คือ heart เนี่ยนะครับก็อยู่ในทรวงอกใช่ไหมครับ อยู่ใน thoracic cavity นะครับ ก็จะขนาบข้างด้วยปอดสองข้าง แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะมีไดอะแฟรมรองรับไว้อยู่ตำแหน่งด้านล่างนะหัวใจเราเนี่ยมีลักษณะเป็นกล้ามเนื้อเฉพาะพิเศษก็คือเป็นกล้ามเนื้อหัวใจเป็นแกนเนาะลักษณะของมันเนี่ยมันก็จะอยู่ในช่องอกอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับตำแหน่งของมันเนี่ยเราต้องรู้จักทรวงอกก่อนอ่ะนี่มาดูทรวงอกนะทรวงอกเราเนี่ยเราใช้เส้นสมมุติตัดผ่านยืนยืนยืนนี่ตำแหน่งสมมุตินะ อันนี้คือเส้นสมมุติที่ตัดผ่านตรงนี้คือ sternal angle ตัดผ่านมาที่ตรงตำแหน่งของ intervertebral disc ที่4ถึง5เนี่ย เราเรียกเส้นนี้ว่า imaginary plane คือเส้นสมมุติ เราจะแบ่งช่องอกด้านบนกับช่องด้านล่างได้ ด้านบนเนี่ยจะแคบๆ ข้างล่างจะใหญ่ๆนั้นเราเรียกช่องบนนี้ว่า mediastinum ข้างล่างก็เป็น mediastinum เหมือนกัน แต่เป็น superior กับ inferior mediastinum inferior mediastinum เนี่ยจะอยู่ด้านล่าง มันก็จะเป็นเส้นที่ต่ำกว่าเส้นเมื่อกี้เนาะ แล้วก็หัวใจเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ หัวใจเท่ากับกำปั้นของครูเนี่ยประมาณนี้นะครับ หัวใจเราใหญ่แค่ไหนก็เทียบกับกำปั้นตัวเอง ผู้หญิงผู้ชายจะหนัก ผู้ชายจะหนักกว่า 50 กรัม ถ้าเทียบกับน้ำหนักตัวเท่า ๆกันนะ ซึ่งช่องอกเนี่ยจะมี 3 ช่องดูนะ หน้าต่อกำปั้นครู แต่หลังกว่ากระดูก sternum อันนี้เราเรียกว่า anterior mediastinum ตรงกำปั้นที่ครูอยู่ตรงนี้เป็นที่อยู่ของหัวใจ เราเรียกว่า middle mediastinum ข้างหลังต่อหัวใจก็เป็น posterior mediastinum นั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือเราแบ่งออกเป็น 3 ช่องสู่ว่าเป็น anterior middle แล้วก็ posterior mediastinum หัวใจอยู่ใน middle mediastinum โอ้โทษทีโทษทีหัวใจอยู่ใน middle mediastinum นะครับนะ ก็จะอยู่ในนี้จริงๆมันใส่เข้าไปไม่ได้เนาะนะครับ อ่ะนี่หัวใจนะ หัวใจเรามี 4 ห้อง มีกล้ามเนื้อเป็นส่วนใหญ่นะครับ หัวใจเราเนี่ยมีขอบเขตขอบบนอยู่ประมาณนี้ ขอบล่างอยู่ประมาณนี้ ขอบบนเนี่ยจะอยู่ตรง intercostal space ที่ 2 นี่ที่ครูจับอยู่เนี่ย intercostal space ที่ 2 แล้วก็ห่างจาก sternum ประมาณสัก 1.2 เซน นี่คือขอบด้านขวานะ ข้างซ้ายก็ 1.2 เซนเช่นกัน พอข้างล่างลงมาจะเป็น intercostal space ที่ 5 2 3 4 5 ขอบเนี้ยจะเป็นขอบล่างสุดของหัวใจ เพราะฉะนั้นหัวใจทำไมเราต้องรู้ขอบ เพราะว่าเราจะสามารถวินิจฉัยว่าคนไข้เนี่ยมีหัวใจโตไหม คนที่หัวใจทำงานหนักๆมากๆเนี่ยมีภาวะหัวใจล้มเหลวเนี่ยหัวใจจะโตได้ มันก็เกินขอบเขตใช่ไหมครับ เกิน intercostal space ที่ 2 เอ้ยที่ 5 ลงมา ทีนี้มันก็จะวางเฉียงประมาณนี้ มันจะเบี่ยงมาทางซ้ายเล็กน้อย นี่คือฐานของหัวใจเราเรียกว่า base of heart อันนี้คือ right border นี่คือ left border superior border inferior surface แปลว่าผิวด้านล่าง และตรงนี้ตรง inferior surface เนี่ยจะมีปลายแหลมๆ ตรงนี้เขาเรียกว่า apex มี base ก็ต้องมี apex มีฐานก็ต้องมียอดใช่ไหมฮะ นี่คือเรียกว่า apex of heart มันจะเฉียงมาทางซ้ายเล็กน้อย แล้วมันจะเป็นเส้นที่จุดตัดตรงกระดูก clavicle เนี่ยนะตัดประมาณนี้นะ ลงมาปุ๊บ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 แล้วก็มาชนกับช่องซี่โครงที่ 5 2 3 4 5 ช่องเนี้ยก็เป็นช่องที่เราฟังหัวใจได้ชัดเจนที่สุด เราเรียกว่า apical pulse เป็นตำแหน่งของ apex of heart ซึ่งมีลิ้นหัวใจ mitral valve อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะพูดลิ้นหัวใจอีกทีนะนะครับอ่ะทีนี้หัวใจดูขอบเขตและ ทีนี้เรามาดูเยื่อหุ้มหัวใจเรามีกี่ชั้นนะ เยื่อหุ้มหัวใจเราเรียกภาษาอังกฤษว่าอะไร เยื่อหุ้มหัวใจ Pericardium Peri แปลว่ารอบๆ cardium ก็คือ cardiac แปลว่าหัวใจ มีสองชั้น หนาเราเรียกว่า fibrous pericardium บางเราเรียกว่า serous pericardium ตรง serous สามารถเอาแตกออกเป็น 2 อันอีกทีนึง มันชื่อว่า parietal กับ visceral visceral ติดกับกล้ามเนื้อหัวใจเลย ถ้า parietal อยู่ห่างออกไป ระหว่าง parietal กับ visceral จะมีช่องแคบๆประมาณนี้ ข้างในอ่ะมีช่องว่างชื่อว่า pericardial space pericardial space จะมีน้ำอยู่ ชื่อว่า pericardial fluid เป็นน้ำที่คอยหล่อลื่นไม่ให้เกิดการเสียดสีระหว่างที่หัวใจบีบและคลายตัวนะครับ พอเราลอกชั้นนี้ออกไปปุ๊บไปนะ เราก็จะเห็นกล้ามเนื้อหัวใจอย่างเงี้ย พื้นที่ด้านหน้าตรงนี้เนาะ ด้านหน้าเนี่ยจะเห็นว่ามี ventricle นี่คือ ventricle นะ นี่คือ atrium หนูจะเห็นว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เห็น ventricle ซะมากกว่า ถูกไหมครับ atrium เห็นนิดเดียวนะครับ ไม่ค่อยเยอะ แต่ข้างหลังเนี่ยจะเห็น atrium เป็นส่วนใหญ่ นี่ atrium นะเอออ่ะทีนี้ atrium มี 2 ห้อง มี right กับ left atrium นะฮะ ข้างบนจะมีหลอดเลือดพาดผ่านเข้าออกเป็นหลอดเลือดดำใหญ่นะครับ มาดูห้องหัวใจห้องนี้ก่อน ห้องนี้ชื่อว่า right atrium นะครับ ถ้าเรายังไม่เปิดหัวใจออกมาเนี่ย เราจะเห็นลักษณะเหมือนใบหู เราเรียกว่า right auricle มี right auricle ก็ต้องมี left auricle left auricle เนี่ยมันจะเล็กกว่า right auricle เห็นไหมครับนะ right auricle เปิดมาปุ๊บจะเห็นว่าพื้นที่เรียบกับพื้นที่ขรุขระ พื้นที่ขรุขระเนี่ยเราเรียกว่าmusculi pectinati หรืออาจจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า pectinate muscle เนี่ย pectinate muscle pectinate นะครับ ตรงนี้คือส่วนที่เรียบๆ เราเรียกว่า sinus venarum ตรงนี้จะมีรอยนูน ตรงนี้ขอบๆนี้เราเรียกว่า limbus limbus นะ limbus แล้วก็ตรงนี้จะมีรูกลมๆ ชื่อว่า foramen ovale เดิมที foramen ovale จะเชื่อมกันระหว่างผนังหัวใจ ห้องบนขวากับบนซ้ายเราเรียกผนังนี้ว่า interatrial septum เดิมทีตอนเด็กเนี่ยเรายังมีรูเชื่อมกันอยู่นะทำให้เกิดการ mix ระหว่างเลือดแม่กับเลือดลูกตอนที่อยู่ในท้องแม่ พอเราตัดสายสะดือชึบแล้วก็เราก็ร้องแว่แว่คลอดออกมา แรงดันที่ปอดมันจะสูงฝั่งนี้ มันจะทำให้แรงดันเนี่ยมันมีเส้นแบ่ง สมมุติว่านี้ครูจะแทนด้วยผนังหัวใจนะผนังหัวใจเนี่ยมันจะมีบนกับล่างใช่ไหมมากลายเป็น interatrial septum อันนี้เราเรียก interatrial septum แต่เดิมทีเนี่ยมันไม่ได้อยู่กันเป๊ะๆอย่างเงี้ยมันอยู่ประมาณนี้อ๋อเนี่ยเบี่ยงมานี้นะ อันนี้เขาเรียกว่า septum primum อันนี้ดีกว่าอย่างเงี้ยจะไม่งง นี่เขาเรียกว่า septum primum นะนี่ septum secundum นะครับนะซึ่งเวลามันปิดมันก็จะมาปิดเชื่อมกัน มาปิดแบบนี้ทำให้เกิดเป็นแอ่งเกิดขึ้นข้างบน มันก็เหลือแต่รอยแอ่งอยู่อะครับ แอ่งกลมๆเนี่ยมันชื่อว่าเดิมทีรูนี้ชื่อว่ารูที่มันเชื่อมกันแบบนี้นะครับ เดิมทีมันผ่านเข้าออกได้ใช่ไหมครับ รูนี้นะ มันชื่อว่า foramen ovale แต่พอมันปิดปุ๊บ มันกลายเป็นอะไรครับ แอ่งนี้ฮะ fossa คำอะไร fossa ovalis แอ่งกลมๆ คืออะไรวะครูพูดผิดเหรอ <laughs> fossa ovalis นะแอ่งนี้นะครับนะ septum primum กับ septum secundum อยู่เนี่ย septum primum จะอยู่ด้านล่าง septum secundum จะอยู่ข้างบนนะครับลองไปดูในชีตที่ครูส่งไปยังนะ circulatory part 1 กับ part 2 ส่งไปยังส่งแล้วเนาะถ้า part 1 จะเป็น heart หมดเลย แต่ถ้า part 2 จะเป็น vessel ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีชีตชิ้นหนึ่งที่เป็น blood ใช่ไหมเลือดเรื่องเลือดต่างๆนะครับอ่ะนอกจากนี้จะมีรูเข้าชื่อว่า superior vena cava หลอดเลือดนี้นะ กับ inferior vena cava รับเลือดเข้ามาที่ right atrium นะครับ แล้วอีกรูหนึ่งมีรูกลมๆนี้นะมันจะชื่อว่า opening of coronary sinus ซึ่งเป็นหลอดเลือดดำที่เข้มๆเบอร์ 6 เนี่ยนะ มันจะเทเข้าสู่ตรงนี้ด้วยนะครับนี่คือ right atrium นะ สรุปแล้วมี coronary sinus มี superior vena cava inferior vena cava อีกอันนึงอาจจะมีหลอดเลือดดำของผนังหัวใจด้วย เขาเรียกว่า small vein เทเข้าสู่ right atrium นะต้องจำให้ได้เนาะต้องอธิบายแบบนี้เนาะใช่ไหมครูอยากให้พวกเราอธิบายแบบอย่างเงี้ยให้ครูฟัง ครูจะได้ชื่นใจนอนตายตาหลับได้ <laughs> รูนี้เป็นรูเชื่อมระหว่าง right atrium กับ right ventricle ชื่อว่า atrioventricular orifice atrio ก็คือ atrium ventricular คือ ventricle ก็เลยสมาร์ทคำว่า atrioventricular orifice ซึ่งมันจะเทเข้าสู่ right ventricle ต่อไป right ventricle ก็รับเลือดมาเต็มๆเลยเนาะผ่านลิ้นชื่อว่า tricuspid valve มี 3 อัน มี 3 cusp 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 นะ แปลว่าลิ้น มี 3 อัน มี anterior posterior แล้วก็ septal cusp แล้วถูกยึดด้วยเส้นเหมือนลักษณะเหมือนร่างแหครับ อันนี้เราเรียกว่า chordae tendineae ยึดด้วยกล้ามเนื้อเรียบตัวนี้ชื่อว่า papillary muscle นี่นะ นูนๆนี่นะ เหมือนกันครับ แต่ตรง ventricle เนี่ย มันจะมีรอยขรุขระ มันชื่อว่า trabeculae carneae ชื่อยากๆหน่อยเนาะ trabeculae carneae นะครับนะ เป็นรอยขรุขระที่อยู่ทาง ventricle แต่ atrium ไม่เรียกว่า trabeculae carneae นะ เรียกว่า musculi pectinati หรือ pectinate muscle มันจะขรุขระไม่เหมือนกันนะครับนะ ต่อมาเลือดก็ถูกปั๊มไปที่ตรงนี้ ผ่านลิ้น pulmonary valve pulmonary valve เป็นลิ้นที่กั้นระหว่างหัวใจและหลอดเลือด จัดอยู่ในกลุ่ม semilunar valve ลิ้นหัวใจเรามี 2 แบบ แบบ semilunar valve กับแบบ AV valve AV valve คือ atrioventricular valve คือ AV valve เนี่ยจะเป็น tricuspid กับ bicuspid แต่ถ้า semilunar valve จะเป็น pulmonary valve กับ aortic valve อยู่นี่ นี่ aortic valve นะครับ นี่ pulmonary valve ซึ่งเลือดเนี่ยมันจะบีบถูกปั๊มเข้าไปที่ pulmonary valve pulmonary valve มีลักษณะเป็นแอ่งกระทะเหมือนครึ่งเสี้ยวนะฮะ เข้าสู่ตัว F ตัว F เนี้ยก็คือสีน้ำเงิน ชื่อว่า pulmonary trunk แล้วถึงจะแตกออกเป็น right pulmonary กับ left pulmonary artery ทำไมถึงเรียก artery ทั้งๆที่ไม่ได้ฟอกที่ปอดเลย มีออกซิเจนสูงหรือต่ำตรงนี้ ยังไม่มีออกซิเจนเลยถูกไหม มันต้องไปฟอกที่ปอดถึงเติมออกซิเจนไป เพราะฉะนั้นอันนี้คอนเซปต์ของเราคืออะไรออกจากหัวใจเรียก artery หมด อะไรเข้าสู่หัวใจเรียกว่า vein หมด เพราะฉะนั้นเลยเรียกว่า right กับ left pulmonary artery ไปฟอกที่ปอด ฟอกเสร็จปุ๊บเข้าสู่หลอดเลือดนี้ครับ ข้างหลังเนี่ยจะมีหลอดเลือดแดง 2 อันนี้ซ้ายขวา มันชื่อว่า pulmonary vein มี superior กับ inferior pulmonary vein ซ้ายขวา right left เห็นไหมครับ เทเข้าสู่ left atrium left atrium ก็จะมีแอ่งเหมือนกัน ชื่อว่าแอ่งของ fossa ovalis เช่นกัน เห็นไหมครับ ก็จะถูกปั๊มเลือดเข้าสู่อะไรครับ สู่ left ventricle ตรงนี้ left ventricle จะมีลิ้นชื่อว่า bicuspid valve มี 2 อันเหมือนกันใช่ไหมครับ ถูกยึดด้วย chordae tendineae และ papillary muscle ventricle เนี้ยจะหนามากเลยถ้าเทียบกับ right ventricle left ventricle ที่หนาเพราะว่ามันต้องบีบเลือดเพื่อสูบฉีดเลือดผ่านลิ้น aortic valve ตรงนี้ครับ เพื่อปั๊มเลือดเข้าสู่หลอดเลือดแดง aorta นี่คือ aorta นะครับ จะอยู่ติดกับ superior vena cava อันนี้ pulmonary trunk นะ aorta จะอยู่ระหว่าง pulmonary trunk กับ superior vena cava นะส่วนนี้นะครับก็จะปั๊มเลือดออกจากหัวใจไป ทีนี้หัวใจของเราเนี่ยจะมีหลอดเลือดแดงที่สำคัญชื่อว่า coronary artery coronary มาจากคำว่า coronal แปลว่าวนรอบ เห็นไหมครับ วนรอบหัวใจใช่ไหมครับ มันก็จะออกมาจากหลอดเลือดนี้ครับ นี่หลอดเลือดแดงนี่นะ เป็นหลอดเลือดอันที่หนึ่งของ aorta เราเรียกว่า ascending aorta จะมีแขนงชื่อว่า right coronary กับ left coronary อยู่ในร่องชื่อว่า coronary sulcus มันก็เลยเรียกว่า right ข้างขวาเนาะก็เรียกว่า right coronary artery กับ left coronary artery ซึ่ง left coronary artery เนี่ย มันจะแตกออกเป็น 2 อันอีกทีหนึ่งเนี่ยสองอันนะ มาด้านหน้ามาเลี้ยง ventricle เราเรียกว่า left anterior descending artery ส่วนนี้คือออกไปทางด้านซ้าย วนรอบอย่างนี้เราเรียกว่า left circumflex ซึ่ง left circumflex ก็จะต้องแตกออกไปอีก อันนี้ต้องไปศึกษาเพิ่มในส่วนที่เป็นแขนงเล็กๆ มีชื่อหมดเลยนะครับ แล้วก็เสร็จปุ๊บครับ เราเน้นที่หลอดเลือดใหญ่ ascending aorta เนี่ยจะมีแขนงอยู่ 2 อัน สรุปว่าเป็น right กับ left coronary artery เนาะ พอเสร็จปุ๊บก็กลายเป็น arch of aorta arch of aorta จะมี 3 แขนง แขนงอยู่ตรงนี้นะครับ มันชื่อว่า brachiocephalic trunk ต่อมาแขนงนี้ครับ ชื่อว่า left common carotid artery ต่อไปตรงนี้ก็ชื่อว่า left subclavian artery สรุปแล้วว่า arch of aorta ให้แขนงกี่แขนง 3 แขนง แล้วก็ค่อยวกลง วกลงเป็น descending thoracic aorta อยู่ตรงอกนะ แล้วพอผ่านกระบังลมไปปุ๊บ ก็จะกลายเป็นตรงนี้ครับ ดูนะดูโมเดลนี้ โมเดลนี้นะครับ อันนี้คือหลอดเลือดที่ออกจากหัวใจใช่ไหมครับ พอมันลงมาปุ๊บเนี่ยมันอ้อมไปข้างหลังนี่หัวใจมันบังอยู่มันเลยไม่เห็นครับ มันลอดใต้กระบังลมมาเนี่ยก็กลายเป็น abdominal aorta ซึ่งแขนงเราเนี้ยหนูต้องไปศึกษาทั้งหมดเลยนะแลบวันนี้ต้องดูหลอดเลือดทั้งหมดนี้นะครับ แล้ว abdominal aorta แล้วก็แตกออกเป็น common iliac มี left กับ right common iliac ตรงตำแหน่งแถวๆประมาณ L5 กระดูกสันหลัง L5 แล้วก็แตกออกมาเป็น common iliac ก็แตกออกเป็น external iliac กับ internal iliac external iliac ก็จะให้แขนงนะฮะกลายเป็น femoral artery นี่คือ femoral artery นะครับ ลงไปเรื่อยๆ เป็นแขนงต่างๆเนี่ยนะ แล้วก็จะมีหลอดเลือดที่ออกมาจาก abdominal aorta ต่างๆ เหล่านี้หนูต้องไปศึกษาเพิ่มนะครับ หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงแขนก็เหมือนกัน เป็นส่วนของ subclavian มาหมดเลย นี่คือ subclavian แล้วก็แตกไปเรื่อยๆ มีชื่อต่างๆ ชื่อเหล่านี้นะเส้นเหล่านี้มีชื่อหมดนะ อย่าลืมไปท่องด้วยนะครับนะ ที่คอก็เหมือนกัน ที่คอก็คือมีหลอดเลือดชื่อว่า common carotid เราจับชีพจรได้ จับตรงนี้ครับ มันก็จะเต้นใช่ไหม แล้วก็มันก็ค่อยแตกออกเป็น 2 อัน อันนึงออกมาเลี้ยงใบหน้า อันนึงมุดไปกะโหลกเลย มุดไปเลี้ยงกะโหลก ไปเลี้ยงสมองนะครับ อันนี้ก็จะมีแขนงย่อยอีกเพียบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหัวใจและหลอดเลือดนะก็จะเป็นโมเดลนี้นะครับเรื่องนี้นะ ต่อไปก็ดูส่วนของสมองต่อจ้ะเท่านี้ เอาเท่านี้โอเคเนาะ